สวัสดีครับ วันนี้พบกับพงษ์บ้านนา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง วันนี้นะครับ มาติดตามชีวิตบ่าวแจ็คอีกนะครับ ในการปลูกผักในคลิปที่แล้วนะครับ ปลูกผัก ผักขอ ขอได้แต่ห้ามลัก นี่มาตามติดชีวิตผู้บ่าวแจ็ค นี่เล่นหยังเนี่ยพ่อใหญ่แจ็คนี่ โอ้ ผมมีแนวเล่นบ่ <laughs> เด็กน้อยบ่เคยได้เล่นน้ำ มาดูวิธีการปลูกผักของพ่อใหญ่แจ็ค มา ขึ้นมาพรีเซนต์ให้เบิ่งเนี่ย ปลูกหยังเนี่ย นี่ อันนี้คือเครื่องสูบน้ำหอยโข่งที่ติดกับเครื่องตัดหญ้า นี่นะครับ ผู้บ่าวแจ็ค ได้ยังนั่น ที่แกปิ้งไว้นั่นบ่
ปิ้ง เออ
โอ้ แจ็คมือแล้ว
เอาตากแดดแล้วจะเป็นไรมัน
โอ้ พ่อใหญ่นี่แม่กินแปลก
เป็นถุงยางเด้อพวกนี้
มันเป็นไส้เทียม
ไม่ ถุงยาง
นั่นละไส้เทียม เพื่อนไส้เทียม ไปพาไปดูผักหน่อย ปลูกหยังเนี่ย อันนี้ให้อาหารปลาอีกเหรอ
โอ้ ใบใหม่
อาหารปลา
อาหารปลาซิว
ปลาซิว
เนาะ
เบิ่งเม็ดหัวอาหารที่
เลี้ยง
เบิ่ง
เลี้ยง
เอาให้เบิ่งนี่
ปลาซิว
ปลาซิว เอ๊ะ เม็ดใหญ่กว่าปลาซิว
หมาก็กินได้ด้วย
<laughs> กินไปทั่วเนาะ คือเจ้าของเลยวะ
แซ่บเป็นหมา
แซ่บ ผักโย แล้วก็มีปลาอยู่ครับ คลิปก่อนที่ให้เบิ่งอยู่ มื้อนี้เฮาสิมาเบิ่งผัก อันนี้คือถั่วกับแตงในหลุมเดียวกัน นี่ ที่พ่อใหญ่แจ็คปลูก ผู้บ่าวแจ็ค ผู้บ่าวแจ็ค ปลูกหลายหลุมอยู่ นี่ อันนี้ก็ผักบุ้งวะ ผักบุ้งกันกระเทียม ผักขอ ผักบุ้ง นี่แหละครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นผักขอ นี่ อันนี้ผักขอ
ขอเขามาปลูก
อันนี้ก็ขอคือกัน
ขอเขามาปลูก
ผักขอ ผักขอ มาเบิ่งอันนี้อีกเป็นผักอีหยัง อันนี้ผักถั่วป่ะ เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เริ่มงอกขึ้นมาแล้วถั่ว นี่ ผักถั่วผักถั่ว
ไหนผักของลีโอนานไหน ฮะ
อ๋อวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมาชมผักขอของผู้บ่าวแจ็ค ผู้บ่าวแจ็คผู้บ่าวไทยบ้าน <laughs> ผู้บ่าวพี่บ้า <laughs> นี่แหละครับผักมี กระเทียมเนี่ยถั่วเนี่ย ผักบุ้งเนี่ย หลายอย่างแตงเนี่ยนู่นแตงอยู่ข้างล่าง รดผักเสร็จแล้ว ได้กินอยู่นี่ผักคอของเราเนี่ย แล้วติดตามไหมว่ามันจะออกมาผลรูปแบบใด สิหมูหรือสิจา นี่ยัง เอาไปเฮ็ดยัง
ล้างหัวก็ได้ล้างหำก็ได้
ล่างห้ำบ่เสียบบ่
ว้า
ลองเบิ่งติล่ะ
โอ้ยล้างดาด
<laughs> ดูเบิ่งเอาครับ พี่แจ็คพี่บ้า
ล้างตูด กันพยาธิตัวจิต กันพยาธิตัวจิต <laughs> บ่เชื่อเด้อ
โอ้
เข้าห้องน้ำอาบน้ำมื้อเช้านี่แววเลย หกเลย หูหวดหวด
โอ้ตายตายตายไปแล้วเจอกันคลิปหน้าท่านผู้ชม ติดตามติดผู้บ่าวแจ็ค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ